สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย จำนวน หก นาย จัดกิจกรรมจิตอาสามอบพันธุ์ปลาจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัว ประกอบด้วยปลานิลจิตรลดาจำนวน หนึ่งแสน ตัว และปลาในจำนวน แปดหมื่น ตัว สนับสนุนให้กับหน่วยงานราชการหนึ่งแห่ง และราษฎรจำนวน สิบสาม ราย เพื่อนำไปปล่อยในแหล่งน้ำณฐานผลิตพันธุ์ปลา โครงการประมงหมู่บ้าน นทพ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช และนี่ก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน